สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ โอ้ บ่ได้พบกับหรรมสุยหลายคลิปแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ที่มาแนะนำวิธีต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับ มื้อนี้หาแนวกินสวยก่อน ได้น่องลายตู้เย็นครับ มีน่องลายตู้เย็น นี่ครับ หาน้ำก่อน ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตนะ อยู่บ้านสวนนะครับ เตาแก๊สเลยนะครับผม เว้ย โอ้ ลมแฮงนะครับ นี่ หาที่มืดนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อเที่ยงนะ ไม่มีหยังกินนะครับ ต้มน้ำนี่ใส่พอประมาณนะครับ ต้มไม่ต้องใส่หลาย มีผักบุ้งที่ปลูกเองนะพี่น้องนะ แล้วก็ลูกชิ้นแช่ตู้เย็น มันจะเป็นน้ำ เป็นน้ำแข็งนะครับ มีติดบ้านไว้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมที่เข้าไปเบิ่งมวยที่กรุงเทพฯนะครับ วันที่ 20 เดี๋ยวผมที่เดินทางไปวันที่ 18 นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งมวยกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเว้าเรื่องเก็บอันไปเก็บดอกไม้สู่ฟังอีกรอบนึงนะครับ แต่ตอนนี้หาข้าวสวยกินก่อนพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ เลอรสนะครับผม ผมจำหน่าย ผมขายเองนะครับ ผมเป็นอันตัวแทนเขานะครับ อันนี้เป็นเส้นเล็กนะ ในวิธีการต้มก็ต้มน้ำไปประมาณคือต้มมาม่านี่นะครับ แล้วก็เอาพอเดือดนะครับ ในซองนั้นจะมีแบบนี้นะครับ มีเครื่องปรุงอยู่ หนึ่ง สอง สามอย่างนะครับ นะ อันนี้กระเทียมดอง ดองกระเทียมเจียว แล้วก็นี่ผงอันนั้นนะครับ ผงกะทิ นี่ครับ นี่เป็นเส้นเล็กนะ ผมขออนุญาตกินเป็นเส้นเล็กนะครับ ขั้นตอนแรก น้ำเดือดแล้วครับ ลงไปเลย นี่นะครับ ตามด้วยนะครับ พริก ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ มีติดบ้านไว้เลย นี่เลย อยู่หลังบ้านที่ฮกเนี่ยนะครับ อยู่ห้องครัว ไปถ่ายข้างนอกบ่ได้ มันแสงมันหลายครับมื้อนี้นะ คิดฮอดทีมงานหลายนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้น นะครับ ต้มลงไป ปึ้ง หนึ่งซองแค่ 35 บาทนะครับ ไป คนให้ผงกะทิมันละลายนะครับ บ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับ ใส่พอได้คือต้มมาม่าเฮานี่ แล้วนะครับผม ลงไปนะครับ เอา ตามด้วยผักนะครับ ผัก เนื้อนี่ผมจะเฮ็ดแบบ เอามาลอยจานแล้วเทน้ำร้อนลงไปเลยนะ เสร็จแล้วก็ต้มเส้นเลยครับ เส้นจะเป็นเส้นสดนะครับ เส้นนี้แบบสุดยอดอีหลี บ่ได้อวยนะครับ บ่ได้อวยของเขาเจ้านะ บ่แม่นสปอนเซอร์ผมนะครับ ผมเป็นคนที่เอามา รับมาขายต่อซื่อนะครับ จากพี่น้องเอฟซีอยากสั่งกินก็สั่งได้นะครับ ลงแล้ว เอาเส้นลงเลยครับ นี่เลย รายการแบบนี้นะครับ มีเตรียมไว้บ่ถึง 5 นาทีก็ได้กินแล้วครับ แล้วก็ไปเก็บบักไม้ปีนี้นะครับ ยังแบบ อันหันกันอยู่นะครับ ว่าสิไปบ่ไปดีนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เสร็จแล้ว เนี่ย ใช้เวลาต้มบ่ถึง 5 นาทีเด้ รอให้เส้นสุกนะครับ เอาเห็นปะ เดี๋ยวพี่แต่งหน้างามๆ ให้เบิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ พอนะครับ พอแล้วนะครับ สุกแล้ว เส้นลงไปนะครับ การจัดแต่งและถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่ง ผักนะครับ ผมสิใส่ผักหลายเนี่ยนะครับ ว่าผักปลูกเอง ผักบุ้ง บุ้งจีนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวๆ ช้อน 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 ตามด้วยลูกชิ้น นี่เลย แล้วก็ ลงครับ ลงไป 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 เฮ็ดกินเองครับ เฮ็ดกินเอง นี่นะครับ น่องลายสวยๆ อัดลงไป อัดลงไป น่องลายอัดลงไป โอ้ หลายครับบัดนี้ ขออนุญาตเคี่ยวกัน เดี๋ยวขออนุญาตเคี่ยวน้ำซุปก่อนนะครับ เคี่ยวน้ำซุปให้เดือดเล็กน้อยก่อนนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผง นี่เลยครับ นี่เลย ขออนุญาตเติมน้ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเคี่ยวน้ำให้มันฮ้อนๆ ก่อนนะ มันซั่นสิบ่เป็นตากินครับ เนื้อมันสิสุกยากครับ เพราะว่ามันได้แช่แข็งไว้ นี่นะครับเด้อ เบิ่งนะครับ เบิ่งเด้อ โอ้ ครึ้มเนาะ มืดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะเที่ยงแล้ว หิวข้าวพอดีนะครับ นี่เด้อ ราดลงไปเลยนะครับ ชึบ นี่เลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ก๋วยเตี๋ยวเลือดเลอรสนะครับ ไปครับ มาซิมเบิ่งกันมาเนี่ย ครับ ย่างไปเอาบักพริกมา เนี่ยครับ ใผชอบเผ็ด แต่ว่ามันเผ็ดอยู่แล้วนะ ผมบอกว่ามันเผ็ดอยู่แล้ว ผมขออนุญาตเตือนว่าผมกินเผ็ดเนี่ยนิดนึง นี่เลย ว้าว สุดยอด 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 นี่เลยครับ นี่เลยนะ โปรโมทเหมือนเจ้าของเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะครับ แม่น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก ห้ามใส่น้ำหลายครับ ใส่น้ำหลายสิบ่แซ่บ มันสิจาง ต้องต้มแบบน้ำพอดีนะครับ เหมือนเราต้มมาม่าแหละ เส้น ผมกินแทบทุกมื้อนะครับ ผมซื้อมาขาย สั่งมาขายเนี่ยขาดทุนเบิดครับ กินเอง ผมคนที่มักกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะครับ นะครับ มีติดบ้านติดเฮือนไว้ก็ดีนะครับผม หนึ่งซอง 35 บาทนะครับ เดี๋ยวซื้อเยอะก็มีส่วนลดให้คือเก่านะครับผม ไปครับ เริ่มเดี๋ยวคลิปต่อไปครับ ไปเจอกันที่ดูมวยนะครับ วันที่ 20 มกรานะครับ 2566 ผมจะไปดูน้องโอนะครับ ชิงแชมป์โลกครับ ไปที่ขอบสนามกันเลยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามน้องโอให้ด้วยนะครับ น้องโอนะครับ ฮาม่ามวยไทยนะครับ ที่ชิงแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ วันที่ 10 ไปเจอที่กรุงเทพฯ นะครับผม ไป เป็นไงครับ เป็นไง